เปิดบ้าน ไมค์ ภิรมย์พร อดีตทำงานแลกเงินเลี้ยงลูก 3. อดีตทำงานแทบทุกอาชีพแลกเงินซื้อข้าวให้ลูก เปิดบ้าน ไมค์ ภิรมย์พร เล่าความในใจทั้งน้ำตาหลังลูกสาวคนโตแต่งนักธุรกิจ ขอแสดงความยินดีกับศิลปินขวัญใจผู้ใช้แรงงาน ไมค์ ภิรมย์พร ที่ล่าสุดลูกสาวคนโต น้องเมเมลดี พินทปะกัง เข้าสู่พิธีวิวาห์กับหนุ่มนักธุรกิจ คุณสุข เช้าช่อง หลังทั้งสองพบรักกันที่ต่างประเทศ ขณะที่น้องเมย์ทำงานอยู่ที่นั่น เมื่อวันนี้ 23 ธันวาคม 2565 โรงแรมมณฑาทิพย์จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเป็นบ้านเกิดของคุณพ่อไมค์ ภิรมย์พร โดยบรรยากาศเต็มไปด้วยความหวานชื่นและปลื้มปริ่ม มีญาติผู้ใหญ่ญาติพี่น้องคนรู้จักทั้งในและนอกวงการ ต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าสาวเจ้าบ่าวมากมายไม่ว่าจะเป็นคุณกฤษทอมัสผู้บริหารสังกัดแกรมมี่โกลด์ คุณครุสลาคุณวุฒิ ลำเพลินวงศกร ข้าวทิพย์ธิดาดิน รวมทั้งทีมผู้จัดละครสูตรรักแซ่บหลี อีกด้วย โดยไมค์ ภิรมย์พร บอกว่าผมรู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นลูกสาวเป็นฝั่งเป็นฝากว่าจะมาถึงวันนี้ลูกทั้งสอง คนขอไปเรียนต่างประเทศเมื่อลูกตัดสินใจดีแล้วพ่อก็สู้ส่งลูกเรียนให้ได้แต่โอกาสมีแค่ครั้งเดียว ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องกลับมานะ ไม่มีครั้งที่สอง เพราะพ่อไม่มีเงิน พ่อไม่ใช่คนรวยขอให้ลูกอดทน จนวันที่ลูกจะไปเรียนพ่อก็ไปส่งลูกที่สนามบินแล้ว หันหลังกลับร้องไห้เป็นห่วงลูกมาก จนวันนี้ผมเห็นความสำเร็จของลูก ทำให้ผมรู้สึกว่าตัดสินใจไม่ผิดที่ยอมให้ลูกไปวันนั้น และในวันนี้ผมก็ต้องเสียน้ำตาอีกครั้งแต่มันคือน้ำตาแห่งความปลื้มใจ ที่ลูกสุดที่รักพร้อมที่จะสร้างครอบครัวมีคนมาดูแลและเอาใจใส่ อยากให้ลูกๆรักกันและเคารพซึ่งกันและกัน พ่อคนนี้จะเป็นคนที่คอยมองดูความสุขของลูก และจะคอย support อยู่เสมอครับ หลังจากให้ความสุขผ่านเสียงเพลงมาเป็นเวลานานหลายปี ในที่สุดไมค์ ภิรมย์พรนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ก็ได้ทำตามความฝันของตัวเองอีกหนึ่งอย่างคือการผันตัวมาเป็นเกษตรกร ใช้ชีวิตติดดินอย่างมีความสุขที่บ้านเกิด